หนึ่งมันจะฟิกจนเกินไป คำว่าไม่น้อยกว่าเนี่ย นะ มันก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลง ใช่นะ อยู่ในตัวของทุกๆคนทุกท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพไม่น้อยกว่า 1% สิ่งนั้นคือ ไม่น้อยกว่า 1% คือ พลังงานบริสุทธิ์นั่นเองครับ ขอให้ ได้ตระหนักรู้ร่วมกันนาทีนี้ ว่าท่านมีอยู่แล้ว เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ซึ่งมีไม่น้อยกว่า 1% สำหรับลุง มีเต็มเปี่ยม 100% แถมเกินอีกต่างหาก มันมาจากอะไรอธิบายความยังไงลุง อธิบายจากคำนี้ครับท่าน เราคือโลก โลกคือเรา เราเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนย่อของโลกเมื่อเทียบอัตราส่วนแล้ว ตัวเรามีขนาดเล็กเท่ากับ1นิวเคลียส โลกใบนี้กว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน ท่านเป็นผู้รู้แก่ใจ เพราะว่าสัมผัสทุกวัน แต่ เมื่อย่อแล้วมันเป็น ตัวเราย่อแล้วเหลือเพียง1นิวเคลียสเท่านั้นเอง1นิวเคลียสเนี่ย จะมีบทบาทมากในร่างกายมนุษย์อย่างท่านและอย่างผม นะครับ อ้าว1นิวเคลียสที่ว่านี้ นิวเคลียสใครรู้จักนิวเคลียสบ้าง นะ ก็อยู่ในใจนะ ถ้าไม่รู้จักก็ไต่ถามมาอีกทีนึงไม่เป็นไรแต่ไม่ใช่เวลานี้1นิวเคลียส มันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ซึ่ง ทางฝั่งลุงเนี่ย ยอมรับโดยทฤษฎี แบบ 100% ว่าคนคนนี้ชื่อเออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ด เขาบอกไว้ว่า ในนิวเคลียส มีพลังงาน เขาบอกว่ามีพลังงานเฉยๆนะ มีพลังงานในนิวเคลียส มากมายมหาศาลถึง 99% ในนิวเคลียสนะมีพลังงานมากมายมหาศาล ถึง 99% เขาพูดไว้ว่าคำว่า มีพลังงาน แต่ลุงหงอกบอกว่า มีพลังงานบริสุทธิ์ 100% เกินอีกต่างหาก ในภาษาลุง ครับเพราะฉะนั้น นิวเคลียสที่นักวิทยาศาสตร์พูดถึงเรื่องพลังงาน ถ้าหากว่า มันก็มาจากสสาร ตัวท่านก็คือสสารตัวหนึ่งเดินดุยๆไปนู่นมานี่ ลุงก็เหมือนกันเป็นสสารเหมือนกัน นะฮะทำอะไรตัวไม่อะไรคือสสาร ในสสารมีพลังงานที่ว่านี้ก็คือ ทางท่านเซสว่า ไม่น้อยกว่า 1% แต่ทางลุงมีทั้งหมดเต็ม 100% พลังงานที่ว่านี้คือพลังงานที่บริสุทธิ์ โอเคนะ เกินต่างหากด้วยนะฝั่งลุงเนี่ยครับ เนี่ยความแตกต่างของนักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์ที่ว่านั้นเขาพูดได้เพียงแต่ว่ามีพลังงาน 99% แต่ของลุง เดินก้าวข้ามเข้าไปอีกหนึ่งก้าว เรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์เต็ม 100% แล้วก็เกินต่างหากคำพูดนี้ลุงพูดมาเกินกว่า 20 ปี นะผ่านสื่อวิทยุผ่านต่างสารพัด108ถึงทุกวันนี้ นะครับก็นานโขเหมือนกันเนาะ ปี 40 นี่มันปี 64 นะโยม นะนั่นก็ไปนั่งลำดับเองสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน สรุปโดยรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลและพลังงานบริสุทธิ์นั้นมีอยู่กับทุกคนทุกท่านและก็มีอยู่กับทุกสรรพสิ่ง นะอยู่ในพืชอยู่ในสัตว์ จะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำพืชบกพืชน้ำ โอเคไหมจบนะ สิ่งนี้มีแต่มนุษย์เท่านั้นจะรู้ได้ มนุษย์ผู้รู้ได้โดยแจ้งโดยชัดเจนที่สุดที่มาบอกเล่า90ให้กับชาวโลกได้ รู้ตามสิ่งผู้นั้นคือ พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นครับท่าน ที่จะมาบอกว่า ภายในตัวมนุษย์มีอะไรเพราะฉะนั้นคำสอนของพุทธศาสนา ก็เกี่ยวข้องกับมนุษย์ มีทุกข์มีสุข นะกินไม่ได้นอนไม่หลับขับถ่ายไม่สะดวกอารมณ์ไม่ร่าเริงแจ่มใสร่างกายไม่แข็งแรง เป็นทุกข์หรือเป็นสุขคุณน้า คุณอาคุณป้าแล้วก็คุณลุง คำตอบสุดท้ายได้ไหม เป็นทุกข์ใช่ปะ ใช่ไหมพี่ ปวดนั่นเจ็บนี่นอนไม่หลับเป็นทุกข์